เดี๋ยวผมจะไปหนองเล็งทราย หนองเล็งทรายเป็นไงครับ ทางนู่นก็ได้แหละ หรือไม้จามจุรีนะ
จามจุรี
ต้นเดียว
ไม้จามจุรี จามจุรีปกติมัน
มันเหมือนไหม โอ้โห สมเด็จหมดเลยครับ เนี่ยใครได้ดูทางช่อง YouTube นะสนใจองค์ไหนบอกได้นะครับ เดี๋ยวอาจจะองค์ละ200-300นะฮะ พูดกัน <laughs> ในกวน
เป็นคนบ้านนอกอยู่ในเมือง มาทำงานในเมืองไกล
สวัสดีครับ วันนี้พา
จะสร้างฝัน ที่วาดหวังไว้
คุณป๋านะครับ ออกมา
ไปบ้านเรา
ทัวร์รอบ อำเภอก่อนนะ
เป็นคนบ้านนอกอยู่ใน
ตอนนี้ก็คือยังวนๆไปตามทางนะครับที่สวนที่นาในหมู่บ้านนะ
มาทำงานในเมืองใหญ่
ของในเขตอำเภอแม่ใจนะแต่ผมก็มาจาก
อีกไม่นาน จะรีบกลับไป
หมู่บ้านผมว่าไกลตอนนี้ออกมาประมาณเกือบ 20 ประมาณ10 กิโลเกือบ 20โลนะครับประมาณ20โลได้นะ
อ้อมใจบ้านเรา อีกไม่นาน
แต่มันอ้อมมาทางภูเขาเนาะ
จะรีบกลับไป
มีเขาทาง
อ้อมใจบ้านเรา
ที่ตะวันตกกับทางทิศตะวันออกที่ผมว่านะ ภูเขาทางทิศตะวันตกเขาเรียกภูเขาอุทยานแห่งชาติดอยหลวงเนาะจะสูงใหญ่เลย ที่ตะวันออกเป็น เขตขั้นระหว่างจังหวัดพะเยากับเชียงรายนะครับก็จะเตี้ยๆนะ ก็จะอ้อมทางทิศตะวันออกนะ แล้วก็ย้อนกลับมาทางในอำเภอ นะอาจจะไม่รู้นะเดี๋ยวผม อาจจะพาไปดูเดี๋ยวนะ มันมีอยู่ ต้นกำเนิดน้ำหลายที่นะเมื่อวานไปเชียงแสนแล้วมีทั้งน้ำกกน้ำลาว น้ำแม่ลาวนะ น้ำกกน้ำแม่ลาว เดี๋ยวผมจะไปหนองเล็งทราย หนองเล็งทรายเป็นไงครับ ทางนู่นก็ได้แหละ อ๋อโอ้ติดรถเก่งมันก็ครับ โอเคขอบคุณครับ ไป <coughs> จำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้ไม่ได้มาตรงนี้ หนักเลย บ้านนี้ว่าไม่มา30 ปีแต่ตรงนี้ไม่ได้มาเป็น เกือบ10 ปีแล้วมั้งหนองเล็งทรายเขาเจริญมากตอนนี้เขาสร้าง อะไรนะ เป็น ศูนย์เป็นอะไรนะของ ของพระเทพเนาะโครงการของ สมเด็จพระเทพเนาะแล้วก็มีอะไร ทำเป็นเมื่อก่อนมันเป็นป่าที่ผมเคยมาหลงนะครับเป็นป่าน้ำเคยมาหลงแบบว่า ข้ามเข้าไปแค่ เป็นเหมือนกับว่าเมืองตำนานเมืองเก่าอ่ะ ก็คือมี การจับปลาไหลได้ก็เป็นเมืองหนองล่มเหมือนหนองล่มเหมือนเชียงรายนะครับ ก็จะมีดอนแม่ไม้ข้างในนะ แล้วข้างนอกจะเป็นหนองล่มนี่แต่ว่าสามารถเข้าไปได้ขี่เรือไปได้นะแล้วก็ตอนที่เขาดูดน้ำเพื่อขุด หาทำเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เพื่อเก็บน้ำเพราะมันเป็นน้ำเป็นเลนนะเลนถึงอกถึงคอเลยเลนดูดก็มี แล้วมันเป็นป่าหลายหลายพันหลายพันไร่อ่ะ ตอนนั้นก็มีโอกาสได้เข้าไปหาปลาข้างในโอ้ปลาใหญ่ครับปลาใหญ่ปลาจนน่ากลัวเลย เหมือนอยู่ในป่าชายเลนส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเหมือนอยู่ในป่ากระดูกเลยนะ สีขาวๆ เข้าไปแค่มานับได้ประมาณ100 เมตรแต่ขากลับออกมาเข้าไปแค่10ไม่ถึง15 นาที แต่บังเอิญว่าเพื่อนมันแบตหมดแบตไอ้ไฟฉายส่องมันใช้แบตเตอรี่แบตมันเสื่อมมันหมดนะก็เลยพาออกมาย้อนหลังกลับมาแต่ไหนได้ออกมาอีกที่หนึ่ง เกือบ10 กว่ากิโลนะใช้เวลาออกมาจากที่นั่นเข้าไปแค่100 เมตร15 นาทีแต่ต้องออกมาใช้เวลาอยู่มันถึงตี 3เวลา1 ทุ่มถึงตี 3ตอนนั้นก็เลยมีคนสอนให้ดูดาวอะไรนะครับคนปลูกตอนนี้ไปไม่ไหนไม่หลงละเคยเข้ามา นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ ลืมกดเลย <laughs> นี่นะฮะ นี่ก็คือขุดเยอะเหมือนกันนะ เยอะเหมือนกันนะป่าเนี่ย อันนี้ก็น่าจะเป็น เมื่อก่อนมันเป็นป่านะป่าหมดเลยเนี่ย เป็นแค่ร่องอ่ะ เป็นแค่หนองเล็กๆแต่ข้างบริเวณเนี่ยเขาประมาณ 6,000 ไร่ใช่ไหม ก็จะเป็นเหมือนป่าชายเลนแล้วก็มีคลองอยู่รอบนอกอีกรอบนึงใครขี่เราจะขี่ ข้ามคลองข้ามไม้ไผ่เข้าไปก็จะใครจะมีเรือก็ขี่เรือไปหาปลาข้างในนะ บางที่ก็เป็นเลนเป็นดอนก็โอ้โหเลนถึงขา ก็มีตำนานเยอะแยะนะครับเกี่ยวกับเรื่องเมืองเหมือนเมืองหนองล่มนะมีปลาไหลมีอะไรเงี้ยเจอนะครับ ตอนที่มาขุดใหม่ๆก็จะมีข่าวเรื่องการขุด รถแมคโครไปเจอปลาไหลตัวใหญ่ ตัวเท่าต้นมะพร้าวเลยบ้างที่เขาว่ากันนะตัวเท่าไหนไม่รู้แต่ว่าทีนี้รถก็เสียหายแล้วไม่สามารถที่จะใช้งานได้ ก็คือยังสมัยใหม่อยู่นะครับที่ ได้ยินเรื่องราวตรงนี้มานะก็คือเขาพูดกันมานะครับ ตอนนี้ก็ยัง เพิ่งมานะผมก็เพิ่งมาเนี่ยจากอันนี้ก็น่าจะมาเกือบ10 ปีนะผมไม่ได้มาที่นี่ถึงแม้จะไกลใกล้บ้านนะไม่ อยู่ในอำเภอเนาะแต่ว่าก็ ส่วนใหญ่เข้าบ้านมากกว่าวันนี้เลยมีโอกาสพาไปดูนะครับหนองเล็งทรายนะตอนนี้กำลังจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญที่ของจังหวัดพะเยาอำเภอแม่ใจนะ ไปดูกันเลยข้างในครับ ตอนนี้มาเรื่อยๆนะครับก็ยังไม่รู้ว่าไปโผล่ที่ไหนก็มาเจอทางนี้อีกทางหนึ่งนะ ทางนู้นก็ไป ทางนั้นรู้นะครับว่าต้องไปโผล่ที่ไหนสุดท้ายก็ต้องไปโผล่ ทางสักทางไปหมู่บ้านตัวเองแต่ตรงนี้มันแยกออกมาเนาะ โอ้ยดูแมคโคร ตีตะขาบ ใหญ่มากแมคโคร โอ้ขุดเยอะมากเลย ที่นี่น้ำไม่เคยแห้งนะครับเขาบอกโครงการปรับปรุงอาคารบำบัดน้ำหนองเล็งทรายนะ เราไม่รู้ว่าข้างในมีอะไร
กรุง อันแสนจะวิไล
ไม่เคย แต่ทางนู้นน่ะรู้
ที่คนฝันใฝ่อยากจะมา
เพราะว่าตรงนั้นไปสุดท้ายก็ต้องไปออกในหมู่บ้านหนึ่ง ปลาเยอะครับแถวนี้ปลาเยอะ
เพื่อสร้างฐานะครอบครัว
ลองขี่ไปดูนะ
มีเงินมีหน้ามีตา แต่บางสิ่ง
เอ๊ะสะพานเส้นนี้เหมือนไม่เคยมานะแต่จะสร้างใหม่
ไม่ได้ตามฝันหา
นี่มันที่เปิดฝาย
ต้องกลับ บ้านนาไปแค่
มัน ไม่เราไม่เคยมา
เป็นคนบ้านนอกอยู่ในเมือง
นี่เขาขุดอะไร ขุดกั้นน้ำเหรอ
นั่นสิ
มาทำงานในเมืองไกล จะสร้างฝันที่วาดหวังไว้
มีรถเยอะเลยนะครับเดี๋ยว
ย้อนกลับ ไป
ปล่อยก่อน
บ้านเรา เป็นคนบ้านนอกอยู่ในเมือง มาทำงานในเมือง
แหล่งท่องเที่ยวแล้วก็แหล่งกักเก็บน้ำเอาไว้สำหรับ
ตอนนี้ ไม่รู้นะครับว่าไปที่ไหนกันแล้วนะเพราะว่ากว้างสุดลูกหูลูกตาเลยผมก็จำไม่ได้นะ เดี๋ยวลองไปทางที่คุ้นเคยกันแล้วกันครับ
จะรีบกลับไป
เพราะว่า เขาทำใหม่ไม่รู้เนาะเต็มไปหมดเลย
อ้อมใจบ้านเรา
ก็มีทางมีรถอะไรพาอยู่ได้เขาผ่ากลางหนองเนี่ย โอ้ อีกหน่อยจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ใหญ่มากนะครับใน อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยานะใครมีโอกาสได้เข้ามานะครับหนองเล็งทรายนะ
กักเก็บน้ำไว้ให้ชาวบ้าน
เขา
เกษตร
ใช่เมื่อก่อนนี่มันจะเป็นน้ำที่มันไม่เคยแห้งเขาเรียกว่าอะไรแต่ว่ามันไม่ใช่ลึกอ่ะ เหมือนหนองล่มอ่ะ
เป็นมาก
เป็นเหมือนมากเหมือนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรียกเป็นมากเป็นอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่เคยแห้งไม่เคยอะไรเงี้ยตอนนี้เขาก็เลยมาขุดอย่างนี้เลย เป็นต้นกำเนิดนะของ น้ำแม่น้ำ ไอของอะไรนะของกวานพะเยานะตรงนี้เป็นต้นกำเนิดของกวานพะเยานะจะไหลลงไปที่กวานพะเยานะครับ จะไม่ผิดนะไม่กี่ไร่น่าจะ 6,000ไร่
เพราะว่าเมื่อก่อน กวานพะเยาน้ำจะท่วมเพราะตรงนี้ไหลลงไปตอนนี้ก็มีที่กักเก็บน้ำนี่น้ำพะเยาน้ำกวานพะเยาก็น้ำก็จะไม่ต้องท่วม
ใช่ ใช่ ก็ขยายกวานพะเยาแล้วก็มีฝายออกไปกลายเป็นแม่น้ำอิงนะไหลลงแม่น้ำโขงนะ น้ำกกนั่นแหละน้ำโขงนั่นแหละ เดี๋ยวขอย้อนกลับไปก่อนครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะไปทางไหนได้นะ
จากถิ่นฐานบ้าน
ตอนนี้เรามากี่กิโลแล้วป่าลุย
ทำงานในเมืองไกล
ก็ประมาณ
สู่เมืองกรุง
ตอนนี้ได้ย้อนกลับมาที่จังหวัดเชียงรายอีกรอบหนึ่งนะครับอำเภอพานจังหวัดเชียงรายมาบ้านนานะ
อันแสนจะวิไล ที่ ใฝ่อยากจะมา
ก็มาดู บ้านเขาเนาะโอ้ใหญ่ครับ
สร้างฐานะครอบครัว
โอ้หลังใหญ่มาก
มีเงิน
ดูแล้วมีข้างหลังเลยนะ
มีตา
โอ้โห
แต่บางสิ่ง
เนี่ยมีปลูกมะนาว
ไม่ได้ตามฝันหา ต้องกลับ
เป็นคุณครูนะครับเป็นอาจารย์ท่านปลดเกษียณแล้วนะอยู่บ้าน
บ้านนาไปแก้ เป็นคนบ้านนอก
แล้วก็มาหาลูกหาหลานเนาะ
ในเมือง มาทำงานในเมืองไกล
นี่นะฮะ โอ้อันนี้ไม่ยัง
สานฝัน
ไม่ ช้า
ที่วาดหวังไว้
ดูเหมือนไม่ใช่คนเหมือนคนปลดเกษียณเลยนะเหมือนกับอายุประมาณสัก50 กว่านะครับตรงนี้
บ้านเรา
เนี่ย
เป็นคนบ้านนอกอยู่ในเมือง
โอ้ อันนี้สั่งซื้อหรือสั่งน้ำ
มาทำงาน
สั่ง
เอาไม่เนี่ยมา
ในเมือง
ไม่
อุ้ยไม้ฉำฉา
นี่มันเกือบจะเป็นแสนแล้ว
จะ
ไม้ฉำฉาหรือไม้จามจุรีนะ
จามจุรี
ต้นเดียว
ไม่จามจุรี
บ้านเรา
ไอ้จามจุรีปกติมัน
มันเหมือนไม้มะค่า
ต้องแก่งจริงๆนะ
อันนี้มันอายุเยอะไงดู
ดูต้นดิ
หน้ามัน
มันต้องแก่งจริงๆนะ
ต้นใหญ่มากเลย
ไม้สักนะครับเต็มเลย
เขา มันอยู่ที่
โอ้น่าอยู่ครับ
หัวนาเขา ที่นาเขามันมี
มีที่เยอะเนาะนะมีที่เยอะมีที่สวนสักด้วยนะ
แล้วก็ต้นใหญ่ เขาบอก จานเอาไหม เอา
นี่นะฮะไม้จามจุรี
จามจุรีมันขึ้นอยู่ทั่วแต่ว่าถ้าต้นใหญ่ขนาดนี้โอ้โห
เอ้ยเดี๋ยวผมถามเลยถ้าชุดนี้ถ้าประมาณเท่าไหร่ถ้าซื้อ 3,000 ได้ไหม
ไหน
เนี่ย
เกิน
เท่าไหร่
3,000ที่ไหน
ถ้า10,000 เอาเลย
ประมาณ 25,000ยังจะได้หรือเปล่าเลยเนี่ย ไม่อยู่แล้ว25,000
นั่งกันเดี๋ยวพระมาให้ดูนิดหน่อย
ไม่เห็นเขาขายที่บอเสร็จเลย50,000
นั่งกันนั่งกัน
50,000
เดี๋ยวดูน้ำกัน
เดี๋ยวดูบนก่อน
อะ
ดูบนก่อนเนาะ
จากถิ่นฐานบ้า
ดูคนลงมา
ไหนเดี๋ยวจะมาให้พอนี่มัน
นเกิด
อ๋อโอเคโอเค
แจ้งดีไง
มาดูพระกันนะ
เดี๋ยวน้ำมาให้ก่อน
งานในเมือง
อันนี้เป็นน้ำเหรอ ไม่น้ำเหรอ
น้ำชลประทานนี่คนหนึ่งประเดี๋ยวคนละตีน้ำ
อยู่เมืองกรุง แสนจะวิไล
มันจะเป็นล้าวแหละ
ไม่ล้าวเหมือนกันต้องไม่ล้าว
ที่คนฝันใฝ่อยากจะมา
โอ้น้ำไม่ลาวมีถนนอยู่หลังบ้าน เข้าไปในตัวเมืองอำเภอพานนะ
เพื่อสร้างฐานะครอบครัว
ใช่วนถึงกันหมดแล้วก็มี แม่น้ำแม่ลาว
เงิน
นะ ผมก็ลืมถ่ายให้ผมในของผมที่บ้านให้ดูนะว่ามันมีแม่น้ำอยู่
แต่บางสิ่ง
เป็นคลองชลประทานอีก
ไม่ได้ตามฝันหา
คลองนึงที่มาจากอำเภอพานเหมือนกัน
บ้านนาไปแค่
ห่างจากนี่ไปประมาณ10ถ้าไปตามคลองนี่จะประมาณ 20โลได้นะแต่ถ้าไปทางถนนสายเชียก็ประมาณ14
เป็นคนบ้านนอก
กิโล
มาทำงานในเมือ้งไกล
โอ น่าอยู่นะอาจารย์ปลดเกษียณแล้วนะครับนะ
สานฝัน ที่วาดหวังไว้
เตาเผาถ่าน
เพื่อ
เผาขยะเตาเผาขยะไร้ควัน
ไปบ้านเรา
นะ
เป็นคนบ้านนอกอยู่ในเมือง
ดูไม้นะ โอ้ยสุดยอด
มาทำงานในเมืองใหญ่
นะ
อันนี้มันแตกเป็นเส้นนะเนี่ยเข้า
เดี๋ยวสักพักนะครับเรา
อีกไม่นานจะรีบกลับไป
จะไปตลาดกันต่อนะ เดี๋ยวไปดูตลาดกันที่อำเภอพานครับ
อ้อมใจบ้านเรา
ชมไม้พอเดี๋ยวนะเข้ามา ให้ดูพระด้วยนะพระเครื่องของน้านะ
ไม่นาน จะรีบกลับไป
พระอะไรบ้างเนี่ย
สู่อ้อมใจบ้านเรา
วางหน้าวางหน้า
โอ้ อันนี้มีกี่ชาติเนี่ย ดึงวันนี้ โอ้ สมเด็จหมดเลยครับ เนี่ยใครได้ดูทางช่อง YouTube นะสนใจองค์ไหนบอกได้นะครับ เดี๋ยวอาจจะองค์ละ200-300นะฮะ พูดกัน <laughs> ในกวนอูอ่ะ
นะ
กวนอูมดกันหน้าแดง
หน้าแดงไม่ได้เอามา มันอยู่ทำ
อันนี้อีปุกนะไอปุกนึงอ่ะที่หายากนั่นนะนั่นหลายล้านเขาไม่เอาลงมา
เหรอ เหรอ
มันอยู่ในตู้ลึก
อยู่ในตู้ลึกมากอันไม่ได้
โอ้ เหรอ เอ้ย
โอ้นี่อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้สมเด็จแจเรือ
สมเด็จแจวเรือ
สมเด็จแจเรือสมเด็จ
ข้างล่างมีเรือเหรอ
มีเรือสมเด็จแจเรือ เป็นพิมพ์พิเศษ
โอ้ ผมไม่มีความรู้เลย แต่เนี่ย วัน
ตรงนี้สองหน้าตรงนะไม่สวนแต่ตรงนี้เก่ามาก
เก่ามาก
นี่อะไร
อันนี้ อ๋อเป็นสมเด็จวัด พระธาตุพนม วังหน้า
สมเด็จวังหน้า
หลากหลาย หลากหลาย
อันนี้อ่ะ
อันนี้ก็เป็นสมเด็จเหมือนกันสมเด็จอันนี้เก่านะ
โอ้
รอยยุบรอย
จำได้พอกันนี่
จำได้พงเป็นบางองค์
อุ้ยแต่แปลกแปลกไอ้สมเด็จที่เป็นเนื้อโลหะก่อนนี่
อันนี้เป็นเนื้องาแต่ว่า
เนื้องา ลงรักไอ้ลงรักปิดทองเหรอ
เอาลง ปิดทอง
ปิดทอง
เป็นงานะ
อ๋อเป็นเนื้อผงเหมือนกัน
เป็นเนื้องาเลยเพราะว่า
เนื้องา
เขาสงสัยไงเขาเลย ตอนนี้พอจะเป็นเนื้องา
เป็นเนื้องา โอ้
อันนี้เสียนโต จอมพลข้างหลัง
พระเยอะครับ
จอมพลพิมพ์จอมพล
โอ้โหเดี๋ยวผมดูฝั่งนี้ด้วย
อำนาจวาสนา
เผื่อใครถูกตา องค์ไหนนะผมก็จะถ่ายใกล้ๆให้ดูนะครับ
โอ้ย นี่สบายดีดูทั้งวันเลยนะนี่
แล้วท่านนวัดเขาบอกว่าให้ยืมไปดูที่ชลบุรีได้เอาไปไหมเนี่ย
ไม่เอา
นะ
เราต้องรับผิดชอบพระเขาไม่เอาดีกว่า
ติชมได้ไม่เป็นไร สมเด็จเล่นก็ชอบ
ไม่บางพิมพ์เราก็ไม่เก่งไง
ใช่ใช่มันก็มีหลากหลายไงสมเด็จที่พิมพ์เยอะนะ
บางพิมพ์เราก็ไม่เก่ง
ไม่ได้มีแค่5 พิมพ์
ใช
อันนี้คืออะไรอ่ะ
่
อันนี้เป็นสมเด็จวังหน้าเนื้อ อาจจะเป็นตะกั่ว
เนื้อแปลกๆนะ
นี่ก็วังหน้า
อย่างเงี้ยนี่เป็นพลอยเหรอ
นี่เป็นพลอยอ่ะเป็นวังหน้า พลอยนี่มันเอามาอาจจะมาจาก
จีน
พม่าของจีนของ
ก็พระดีนั่นแหละผมบอกแล้วว่าพระสมเด็จเนี่ยไม่ได้มีนิดเดียวมีเยอะ
มันมีเยอะมีหลายพิมพ์
ทำไมไร้พิมพ์อ่ะ
หลายพิมพ์มีหลายเนื้อตัว
อันนี้
นี่เนื้อข้าวเหนียวเนี่ยผมขอละขอเนื้อข้าวเหนียว
เนื้อข้าวเหนียว
มันจะออกเหนียวเหนียว
อ๋อ ที่ว่าถ้าเหลือเยอะข้าวเหนียวเหลือเยอะก็จะออกสีนี้
มันจะมีสอง
อันนี้คล้ายๆจักรพรรดิเนาะ
อันนี้จักรพรรดิ
สวยนะเนื้อดีเนื้อดี
อันนี้เป็นปูนเพชรเนาะ
ใช่ใช่
นี่ปูนเพชร
นี่ครับมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะ
จะเป็นเนื้อจักรพรรดิเหมือนกันคล้ายๆพิมพ์จักรพรรดิ
สงสัยทริปนี้จะมาจบกันที่พระนะครับ <laughs> เอาออกมาให้หมดนะครับอ่ะ นี่ไม่หมดนะอยู่ตรงนี้อีกนะ พอดีอู้นี่อันนี้อะไรนี่อะไร
อ๋ออันนี้เป็น สมเด็จพลอยเขาเรียกว่าพลอยอะไรนะพลอยเหล็กไหล
พลอยเหล็กไหล สวยนะ
เป็นของ น่าจะเป็นวังหน้า นี่ก็วังหน้า
โอ้
วังหน้าคือวัดพระแก้วอ่ะ
สมเด็จมีหลากหลายจังเลย
วัดพระแก้ว
เด็กโตยุคต้น
นี่
ต้นในพิมพ์เล็บมือ
สมเด็จโตพิมพ์ยุคต้นพิมพ์เล็บมือ
ยังไม่มีหลวงวิจารณ์เลยครับ
ยังไม่มีนะยุคต้นนะเล็บมือ ข้างหลังอุ้มปูมนี่น่าจะมีอะไรอยู่ข้างในนะ น่าจะมีอะไร แต่ยังไม่ได้เอาแม่เหล็กมาเช็คนะ
อ่า
อันนี้อ่ะ
อ๋ออันนี้ เป็นของหลวงพ่อติดมาด้วย
ผมว่าช่องแค
ช่องแคนี่ข้างหลังด้านหลังนี่ไงด้านหลังมีเหรียญปี14เนี่ยข้างหลัง
อ๋อแบบเนี้ย เหมือนของผมมีเลยว่ะ
ไหนดูนี่
เมื่อก่อนเหมือน
นี่ไงที่บอกว่ามีเหรียญอยู่เนี่ยเขาบอกว่าไม่มี
เมื่อก่อนเหมือนให้คมเหรียญหนึ่งนะ เป็นสมเด็จนะ แต่นี่
แต่ผมมีเหรียญแบบนี้อยู่หลังอันหนึ่งแต่ข้างหน้าเป็นพระสมเด็จ
เอาให้ตัว
ผมได้มาจากนี่เนี่ย
ฮะ
ได้มาจากคนที่ว่า
นี่สวย
เอามีสององค์นะดูเหมือนถ้าบ่ฮื้อตัวก็ฮื้อไอ้คมนะแต่เป็น
เหรอ
เออปฐมชีนะน้องหวัน
สมเด็จ เอาเลยตรงไหนถ้าจะเข้าบ้านก็ได้
ไม่
อันนี้คือ
อันนี้คือ สมเด็จเหมือนกัน สมเด็จอีกองค์หนึ่ง
อันนี้เขาเรียกว่าสมเด็จเลยนะ
ไม่ให้ของมันให้ของ
อันนี้เขาเรียกสมเด็จเลยนะ
ไม่ใช่นี่เนื้อดินน่ะเป็นเนื้อดินน่ะนี่นะ
ลายก็เข้า ข้างหลังเป็นครุฑ
มีอำนาจไหม
โอ้ยปีหน้าปีครุฑ โอ้สุดใจใช้เอาผมพอ
น่าจะให้ตัวนั้นนะ
มิกเป็นกลิ่งนะครับ ด้านหน้า
โอ้โห
ด้านหลังเป็นครุฑ
เขย่าหน่อยเขย่าหน่อยเขย่าเสียงหน่อย
นี่
น้องหวัน
ตรงไหนติดตาบอกด้วย
โอ้สุดยอด
โอ้ หลวงพ่อพรหมนี่ปีสองเหรียญปี2500ที่ท่านดัง
ผมได้มาแล้วนะครับองค์นี้
องค์นี้ก็โอเคที่ผมว่าองค์นี้ก็แท้เหรียญก็เก่ามาก
นะขอ นี่ใครอยาก มาดู พระของน้าผมนะมาได้เลยนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับ ถูกใจให้ฟรีคนว่า อันนี้ทำไมเขาเป็นทรงแบบนี้
เขาไม่ได้ตัด
เอามาได้ตัดเหรอ
ยังไม่ได้ตัด
ก็คือเอาโอ้แปลว่าทำเลยวางเลย
ทำแล้ววางยังไม่ได้ตัดเลย
โอ้โหแปลว่าเกาเลยดิ
น่าจะปี24080หลายเก้า
เอาปกติต้องเอาไม้ไผ่
เอามาแล้วก็ต้องตัดขอบนะ
เนี่ย
หลวงปู่ทิมไม่มีแล้วเหรอวัดไร่วารีอ่ะ
หลวงพ่อทิมเหรอ
เออ
มี
เหรอ
เยอะ
ไปขอให้พี่ลมสักองค์ ไม่ได้มาดูแล้วพี่ลมอ่ะ มันไปเชียงรายแล้ว
นี่
อันนี้เขาเรียกพิมพ์อะไรนะพิมพ์มงกุฎอะไรชฎาเนี่ยสมเด็จ ยอดขุนพล เนื้อข้าวเหนียว
ถ้าข้าวเหนียวนี่เอาแบบนี้เลยเนาะเหมือนกันเลยเนาะ
มันกันเลย
คือวันไหนที่มวลสารข้าวเหนียวเลยเยอะก็จะใช้ข้าวเหนียวเยอะ
ใช่
นี่ก็เป็นพลอยเหรอ
อันนี้ก็เป็นพลอยเหมือนกัน เป็นพลอยดิบอ่ะอาจจะจากพม่าหรือจาก
เนี่ยนะนี่ก็พลอยนะ
พลอย
คุณนี่ต้องเอาแม่เล็กมาลองดูกันนี่
ต้องมันเล็กลอง อันนี้มันมีเห็นชั้นหนึ่งนะ
ดูดิ
องค์นี้ก็ดีแต่ว่าทางการเซียนไม่เอาแต่พระองค์นี้สวย
สวยนะ
พระเนื้อ
ก็
เหมือนกับ
มีอีกเยอะนะครับ
มีของท่านองค์หนึ่งคล้ายๆกันนี่เลย
เราอ่านเห็นเกล็ดไหม
สะสมมาหลายสิบปีเนาะ
นี่เนี่ย
เห็นเม็ดทองขาวเม็ด
ก็ สนใจก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับ แต่ผมคงมาให้ดูไม่ได้นะผมคงจะต้องกลับ ชลบุรีแล้วนะ
แต่ทางการเซียนไม่ค่อยสนใจ
โอเคนะครับเดี๋ยว
แต่พระองค์นี้พระ
แต่เราเล่น
สุดยอดเลย
ผมไม่มีความรู้นะครับเรื่องพระนะแต่ว่า
เอาพุทธคุณอะ นะ
โอ
ผมก็
เราจะไม่เชื่อเขาเท่าไหร่หรอกนั่นนะ
ชอบ้นะน้าก็ให้ผมเยอะนะครับเนี่ย นี่เป็นครุฑด้วย
งั้นก็ เดี๋ยวลืมหนังสือนะ
เป็นกลิ่งด้วยนะครับเนี่ยเป็นกลิ่งด้วย
ครับครับ
เดี๋ยวเอานี้เก็บไว้แล้วเอาหนังสือลงมา
โอ้ ยอดเลย
เดี๋ยวงวดหน้ามาจะ ไปเต็มที่เลยเพราะว่าเราไม่ได้อยู่บ้าน
มา อ๋อ
เราเลยเอาที่เอาหยิบง่ายที่สุดมา
แต่นั่นต้องเปิดเซฟ
ต้องเปิดเซฟหน่อยมันมูลค่าประมาณ 2-3 บาทเนี่ย
อันนี้แค่เปิดไอ้หยิบง่ายนะแต่ให้หยิบยากๆนี่ไม่รู้ไปขนาดไหน โอเคครับเดี๋ยวเราก็ ออกจากนี้เราไปตลาดนะวันนี้ ติดตามเข้ามานะครับ แล้วก็ใคร
ก็
คอมเมนต์ได้ก็
เล่นแค่ชอบๆกันเนาะ
ครับ
อืม